ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ แล้วก็ สวัสดี ผู้ปลูกทุเรียน โดยเฉพาะทางภาคเหนือนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายจังหวัดนะครับ ที่เขา ทำทุเรียนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ ลำปางก็มีละ แพร่ เชียงราย น่านนะครับ ภาคเหนือตอนบนนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของ สถานการณ์ในตอนนี้แหละนะครับ มีหลายสวน ทุเรียน ดอก บานละ นะครับ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะบานช่วงนี้ ของภาคเหนือตอนบนนะครับ ก็ อยากจะมาพูดถึงเรื่องความเสี่ยง เรื่องของสถานการณ์ดินฟ้าอากาศ ผลกระทบ และความเสี่ยงที่จะ ต้องเจอ นะครับ ในสถานการณ์ตอนนี้ นะครับ คือมีหลายสวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่โทรมาหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะ ทางเวียงเชียงรุ้ง ทางเชียงรายนี่แหละนะครับ แล้วก็ ที่อำเภอเชียงคำ แล้วก็ที่น่าน บางอำเภอนะครับ คือช่วงนี้สถานการณ์ของดินฟ้าอากาศเนี่ย จากที่ผมเช็คจาก windy ดอท คอม แล้วก็เช็คจาก พยากรณ์อากาศของกรมอุตุในท้องที่ ในพื้นที่นะครับ ฝนก็ยังไม่มี แต่ที่เห็นอยู่ก็คือประมาณวันที่ เก้า วันที่สิบ มันจะมีก็แค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของภาคเหนือนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้แหละว่าจะไปตกที่อำเภอไหน นะครับ สาเหตุที่ดอกทุเรียนร่วง จากที่เคย โทรมาหาผมเนี่ยนะครับ อย่างที่เชียงคำนะเขาก็โทรมา เอ๊ะ เป็นยังไงให้น้ำแล้วมันร่วง นะครับ อันนี้ก็สำคัญร่วงแรกร่วงแรกนะครับ ร่วงแรกเกิดจากการให้น้ำไม่ถูก ร่วงที่สองที่จะเจอ ในอนาคตจากนี้ไปก็คือฝน นะครับ อย่างเชียงคำเนี่ยเขาโทรมาบอกว่าถ้ามันยังไงดอกมันร่วงหมดเลย ดอกกำลังเป็นกระดุมก็มีมะเขือพวงก็มี มันร่วง ผมฟังอย่างนี้ก็รู้เลยนะครับ มันไม่มีอะไรหรอก เพราะว่าอะไร เพราะเกิดจาก เขาเว้น ไม่รดน้ำอยู่ประมาณสิบ กว่าวันนะ เสร็จแล้วมาลดอยู่สองชั่วโมง <laughs> ไม่ร่วงก็แปลกละอย่างนี้นะครับสาเหตุก็คือว่าดินเนี่ยมันแห้งเกินไปไง นะครับมันแห้งเกินไปทิ้งเขาไว้นานจนดินแห้ง นะครับดินโศกแห้งเกินเสร็จแล้วมากระทุ้งน้ำแรง มันก็ต้องร่วง นะครับเพราะว่ามันสะดุ้งน้ำ นะครับอันนี้ก็แน่นอนละนะครับในช่วงนี้เนื่องจากฝนไม่ตกไง นะครับเหตุผลเดียวที่มันจะร่วงได้ก็เพราะให้น้ำผิด อ่านะครับ อีกหน่อยถ้าที่เจอก็คือ ถ้าสมมติว่าเราให้น้ำไม่เพียงพอ ไม่ถูกต้องไม่เกินวงพุ่มไม่ได้เช็คอากาศ ว่าอีกกี่วันฝนจะมาเราจะได้ลดน้ำให้มันถูกต้องเพื่อเตรียมรับ ฝนที่จะมาเนี่ยซึ่งมันมามากมาน้อยก็ยังไม่รู้ไง นะครับ อันนั้นคือส่วนที่สอง ต้องเช็คอากาศนะครับเมื่อเช็คแล้วว่าฝนจะมาอีก สองสาม วันสี่วันก็แล้วแต่ นะครับการให้น้ำก็ต้องทำให้ถูกด้วย คือการให้น้ำเนี่ยหลังจากที่เขาเป็นไข่ปลาตาปู หลังจากนั้นเหยียบตีนหนูเนี่ย เราจะค่อยๆเพิ่มน้ำขึ้นใช่ไหมครับ อย่างเช่นว่าเราเคยรดน้ำอยู่สามสิบนาที นะครับเราก็ต้องค่อยๆเพิ่มน้ำนะครับค่อยๆเพิ่มน้ำไม่ใช่ว่า ดอกออกแล้วก็ล่อไปสามสิบนาทีเลยไม่ใช่นะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นใบเห็นไหมฮะ นะครับหลังจากที่ดอกออกดูแล้วว่าพอต้นแล้วเนี่ย นะครับเราก็ค่อยๆเพิ่มน้ำจากสิบนาที สองครั้งก็เพิ่มเป็นสิบห้านาทีอีกสองครั้งก็เป็นยี่สิบ หรือว่าถ้าหัวสปริงเกอร์มันไม่เหมือนกันมันใหญ่เนี่ย ระหว่างสองร้อยลิตรต่อชั่วโมงกับหกร้อย เจ็ดร้อยลิตรต่อชั่วโมงก็ต้องต่างกันละเรื่องเวลานะครับ นะครับ ก็อาจจะให้สิบถ้าเป็นหัวใบพัดสแตนเลสหกร้อยถึงเจ็ดร้อยลิตรต่อชั่วโมงอย่างเงี้ย นะครับเราก็ต้องมาให้ อาจจะต้องไปเพิ่มถึงห้านาทีนะครับอาจจะเพิ่มจากสิบนาทีสองครั้งหลังจากนั้นก็เป็นสิบสามนาทีอีกสองครั้งและสิบหกนาทีอีกสองครั้งไป นะครับอันนั้นคือการให้น้ำหลังจากที่ดอกออกแล้ว อ่าจนเพิ่มไปเพิ่มไปจนถึงสามสิบนาที อ่าอันนั้นคือลักษณะของการให้น้ำนะครับทีนี้ ถ้าเราเว้นการให้น้ำนานแล้วก็มาให้น้ำเยอะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของดอกร่วงนะครับแต่ เมื่อช่วงนี้เนี่ยฝนยังไม่ตกยังไงมันก็ต้องมาแหละฝนนะครับ มาเมื่อไหร่ นะครับเราต้องเช็คนะครับเพราะฉะนั้นการให้น้ำอย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง นะครับถ้าเรารู้ว่าฝนเนี่ยมันจะมา มากน้อยยังไม่รู้เนี่ย เราก็ต้องให้น้ำ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วออกทรงพุ่มไว้รอเลย นะครับช่วงนี้ที่เราดูแลดอกเนี่ยเราอาจจะให้น้ำในทรงพุ่มไง เพื่อป้องกันการแตกของยอดอ่อนใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้ารู้ว่าฝนจะมาเนี่ยเราก็ต้องให้เลยทรงพุ่มไว้ก่อน เพราะว่าไอ้รากของทุเรียนเนี่ยมันเลยทรงพุ่มไปประมาณห้าสิบเซนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้ตรงที่มันเลยทรงพุ่มเมื่อเราไม่ได้ให้น้ำเลยทรงพุ่มมันก็ต้องแห้งถูกไหมครับ อ่าทีนี้เวลาฝนตกมาเยอะๆอย่างชั่วโมงหนึ่งเนี่ย เจอแน่ร่วงแน่ นะครับเพราะฉะนั้นการให้น้ำก่อนหน้าที่ฝนจะมาเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเราให้เขากินอิ่มก่อน นะครับไม่ใช่ว่าคอแห้งร้อนจัดมาแล้วก็ดกน้ำเย็นเลย คนเราก็ยังน็อกถูกไหมฮะนั่นก็คือการสะดุ้งแล้วก็ทำให้ดอกร่วงนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเราให้น้ำเขากินอิ่ม หรือว่าหลังจากที่เราคอแห้งมา และร้อนเราก็ค่อยๆจิบน้ำไปก่อนปรับสภาพปรับตัวไปก่อนนั้นเราก็รอดไม่ต้องน็อกใช่ไหมครับ อ่าเหมือนกัน นะครับเราก็ต้อง ให้น้ำมันอย่างเพียงพอเหมือนเรา ให้น้ำเหมือนเรากินน้ำอะนะครับเหมือนเรากินน้ำถ้าเรากินอิ่มแล้ว ใครยื่นให้ใครยื่นให้เราเราก็บอกโอ๊ยไม่ไหวแล้วอิ่มแล้ว เออประมาณนั้นแหละเราให้นึกถึงจุดนี้ นะครับในเรื่องของการให้น้ำ เพื่อป้องกันดอกร่วงอันเกิดจากฝนกระแทกลงมาหรือฝนตกลงมาเยอะเนี่ย นะครับเมื่อฝนตกลงมาเยอะเนี่ยนะครับ ถ้าเราให้น้ำเขาไม่ถึงเนี่ย เขาก็จะกินน้ำเติมเข้าไป กลายเป็นกินเยอะ หลังจากนั้นเขาก็จะส่งกระบวนการต่างๆลงมาที่ดอก และไอ้กีบดอกด้านในที่มันอยู่ใต้ เปลือกดอกอ่ะ มันจะโตเร็ว เมื่อโตเร็วมันก็จะมีการปริแตกมั่งสุดท้ายก็ร่วง นะครับข้อต่อมันก็จะหลุด อ่านั่นแหละนะครับอันนี้คือเรื่องของฝนฟ้าที่มีผลกระทบที่เป็นความเสี่ยง สำหรับชาวสวนทุเรียนที่มีดอกอยู่ในระยะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น กระดุมมะเขือพวงหัวกำไลดอกบาน หางแย้ไหม นะครับหรือแม้แต่ลูกเล็กลูกไม่เกินไข่ไก่พวกนี้มีสิทธิ์ร่วงได้ทั้งหมดถ้าเป็นเรื่อง การร่วงเพราะสะดุ้งน้ำเนี่ย สะดุ้งที่มันเป็นแห้งแล้วมาได้น้ำเกินเนี่ย นะครับอันนั้นคือ ในลักษณะที่ว่าฝนตกมานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมตัวกันนิดนึงนะครับก็ออกมาเล่าให้กันฟัง นะครับ ในส่วนของการ ดูแลทุเรียนในช่วงนี้นะครับหลายสวน ก็ ดอกบานแล้วนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับเวลาก่อน ดอกบานเนี่ยสักสิบวันเนี่ย เราจะต้องถอยน้ำให้เหลือหนึ่งในสาม เพื่อ ก่อให้เกิดการ ติดของลูกทุเรียนติดได้ดีกว่า ติดได้ดีกว่าน้ำเยอะ นะครับในช่วงดอกบานนะครับ ต้องถอยน้ำน้ำลงมา หลังจากดอกบานประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันหางแย้ไหมเรียบร้อยเราก็ต้อง หลังจากดอกบานสิบสี่วันเราก็ขึ้นน้ำ ขึ้นน้ำก็ขึ้นเหมือนที่ผมอธิบายเมื่อกี้แหละ นะครับก็คือจากสิบก็เป็นสิบสามเป็นสิบหกถ้าหัวทุเรียนหัวหัวสปริงเกอร์มันใหญ่อะนะครับถ้าเป็นหัวเล็กก็อาจจะเป็นสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบแล้วแต่ก่อนหน้านั้นท่านใส่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้กี่นาที อ่ะอันนี้ก็คือการให้น้ำส่วนหนึ่งแต่วกกลับมาที่เรื่องของดอกร่วงเนี่ยนะครับ ภาคเหนือตอนบนตอนนี้ชัดเจนมองก็ออกครับ ถ้ามันจะร่วงได้เนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร ก็คือเว้นการให้น้ำนานเกินแล้วก็มากระทุ้งแรงอันนี้เราตัวเราเป็นคนทำเอง อันที่สองที่มันห้ามไม่ได้เลยฝนเนี่ย เราจะไปกางร่มให้มันทั้งสวนก็ไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการหนึ่งต้องเช็ค ฝนฟ้าอากาศ นะว่าฝนจะมาเมื่อไหร่ เราก็จะได้เตรียมตัวได้ถูกนะครับ สองก็คือเรื่องของการที่ว่าเมื่อรู้แล้วเนี่ยว่าฝนจะมาวันไหนมากน้อยเนี่ยไม่เป็นไรเตรียมตัวไว้ก่อน นะครับให้น้ำเขาอย่างเพียงพอก็คือผมเชื่อว่าดอก ตั้งแต่ เมื่อเอ่อ กระดุมเนี่ยตั้งแต่กระดุมเนี่ยการเพิ่มน้ำคงจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ เราก็ต้องให้ร้อยเสมอมานะครับ แล้วทีนี้เวลาฝนจะมาเราก็ให้ร้อยอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ให้ขยายออกทรงพุ่มกว้างๆนะครับเพราะว่าเวลาฝนมาเนี่ยมันมีอยู่อย่างหนึ่ง ที่ จะเห็น นะครับยิ่งฝนมาติดๆกันเนี่ยก็คือยอดแตก นะครับทีนี้ยอดออกเขาเรียกว่ารัดใบอ่อนก็คือยอดมันออกกันแหละ นะครับ ยอดออกเนี่ย มันไม่เท่าไหร่สำหรับ ดอกทุเรียนที่ยังไม่บานนะครับมันจะไม่ร่วงเพราะยอดหรอก นะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีการจัดการยอด นะครับยอดเมื่อมันออกเสร็จเป็น เม็ดข้าวสารเป็นหางปลาทูเป็นใบดาบเสร็จแล้วก็ใบกลาง ข้าวเพสลาด ไอตอนใบกลางนี่แหละอันตรายมากเลย นะนะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะพูดถึงวิธีการจัดการเกี่ยวกับยอด ที่มันออกมาเนี่ยมันมีมุมมองมันมีภาพยังไง เราคิดยังไงที่จะไปจัดการมันเพื่อป้องกัน ไม่ให้มีผลกระทบต่อ การร่วงของ หางแย้ไหม ลูกเท่าไข่นกกระทาไข่ไก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาพูดรายละเอียดส่วนนั้นแต่วันนี้ออกมาพูดถึงเรื่องของดอก ที่ยังไม่บานนะที่มันจะมีโอกาสร่วงเนี่ยนะครับ ก็มีอยู่สองอย่างที่เห็นชัดเจนในภาคเหนือตอนบน ก็คือเรื่องการให้น้ำผิด กับเรื่องของ ฝนนะครับที่จะมาเพราะฉะนั้นก็ฝากชาวสวนทุกท่านนะครับเราต้องมาเช็คเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศให้ดีต้องติดตามทุกวัน นะครับ เพื่อป้องกันการร่วงของดอกแล้วก็จะได้มีการเตรียมตัวซะก่อน นะครับเพราะฉะนั้น ดอกที่ร่วงๆกันอยู่ทุกวันเนี่ย ทั้งที่ฝนไม่ตกเนี่ย นะครับ มันก็มีสาเหตุเดียวแหละ คือ เว้นช่วงให้น้ำเข้านานเลย แล้วก็มากระทุ้งดอก หรือไม่งั้นก็ น้ำน้อยเกินไป นะครับ เขาก็สลัดลูกได้ อันนี้นะครับสำหรับดอก ในช่วงนี้ที่ยังไม่บาน ก็ฝากไว้นะครับ ชาวสวนทุเรียน ทางภาคเหนือ นะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบน นะครับ ที่โดยเฉพาะที่ผมอยู่เนี่ยจังหวัดน่าน แต่ที่ผมทำคลิปตอนนี้คืออยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ คือพอดีผมต้องย้ายมาทำงานที่นี่ นะครับ แล้วก็ที่น่านเนี่ย ก็มีสวนอยู่ที่นั่นก็คือสวน มาลาทาจังหวัดน่านนั่นเองนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องมาลาทา Channel ด้วยกันแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีอะไรใหม่ๆ <coughs> จะได้นำมาบอกกล่าวเล่าให้กับสู่กันฟัง นอกเหนือจากความรู้ต่างๆที่ผมเคยเป็นวิทยากร เอ่อ เรื่องของทุเรียนของจังหวัดน่านเนี่ยนะครับ ที่ได้ให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่การแก้ไขปัญหาต่างๆ เทคนิคพิเศษต่างๆในการดูแลให้ได้ผลผลิตดีอะไรเงี้ย การใช้ตัวยาตัวสารต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มีโอกาสว่า จะได้มาสื่อสารกับพี่น้องเอ่อชาวสวนทุเรียนทางภาคเหนือ นะครับ ก็ ฝากคลิปนี้ไว้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อว่า จะได้มีกำลังอกกำลังใจในการที่จะมาทำคลิปเพื่อออกมาเตือนบ้างให้ความรู้บ้างให้คำแนะนำบ้างในการช่วยกันดูแลเหนือทุเรียนเหนือของเราให้รอดนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย สำหรับช่องมาลาทา Channel สวนมาลาทาอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะครับขอบคุณครับ